คำคำรู้สึกเต้านมมันเป็นเหมือนผื่นๆ พออยู่มาอีกสองสามวันมันมีอาการจี๊ดๆนี่เราก็บอกบอกแฟนแฟนบอกว่าไม่ได้แล้วต้องมาตรวจพอตรวจหนึ่งวันหมอเขาก็สงสัยหมอเขาก็นัดมาอีกวันหนึ่งมาเจาะชิ้นเนื้อไป ค่ะชื่อเพชราเพชรพงศ์ค่ะ ก็คำคำรู้สึกเต้านมมันเป็นเหมือนผื่นๆ ก็เลยไปถามเพื่อนเพื่อนเขาก็บอกว่าเออไม่ใช่แล้วแม่มึงพอเราออกกำลังกายเขาก็บอกว่าน่าจะกล้ามเนื้ออักเสบพออยู่มาอีกสองสามวันมันมีอาการจี๊ดๆนี่เราก็บอกแฟนแฟนบอกว่าไม่ได้แล้วต้องมาตรวจเราก็เลยมาตรวจ เขาก็ต้องดีสิถ้าไม่ดีแล้วก็ไม่มาใช่ไหม เพราะรักษาไวพอรู้อาการปั๊บได้รักษาเลยเพราะทีมแพทย์เขาครบอยู่แล้ว พอตรวจหนึ่งวันหมอเขาก็สงสัยหมอเขาก็นัดมาอีกวันหนึ่งมาเจาะชิ้นเนื้อไปแล้วก็พอเจออีกวันหรือสองวันหมอนัดมาบอกอาการค่ะ
ผู้ป่วยหญิงภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดระยองนะครับอายุ ห้าสิบเก้า ปี ผู้ป่วยเข้ามาปรึกษาด้วยอาการที่คลำพบก้อนที่เต้านม ห้า วันก่อนที่จะเข้ามาตรวจ ผู้ป่วยมีความเสี่ยงคือทานยาคุมกำเนิดมานานเป็นเวลา สิบ ปี แต่ว่าเวลาที่เข้ามาตรวจนี่ผู้ป่วยได้หยุดทานแล้ว ผู้ป่วยไม่เคยตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมมาก่อน หลังจากที่ผู้ป่วยเข้ามาปรึกษาเราได้ทำการตรวจร่างกายผู้ป่วยสามารถคลำพบก้อนที่เต้านมทางด้านซ้าย จึงได้แนะนำผู้ป่วยให้ตรวจเพิ่มเติมด้วยการทำอัลตราซาวด์และแมมโมแกรม ผลการตรวจแมมโมแกรมก็พบว่าผู้ป่วยมีก้อนที่เต้านมข้างซ้ายขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน ซึ่งจากตัวแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์สามารถแบ่งความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง ซึ่งในผู้ป่วยรายนี้พบว่ามีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผลแมมโมแกรมผู้ป่วยรายนี้จำเป็นจะต้องนำชิ้นเนื้อเพื่อไปส่งตรวจเพื่อยืนยันว่ามีเซลล์มะเร็งจริงหรือไม่ การตรวจผลชิ้นเนื้ออาจจะทำได้สองวิธี เช่นการผ่าตัดเอาตัวก้อนออกไปตรวจทั้งหมด หรือการเจาะชิ้นเนื้อออกไปตรวจแค่บางส่วน ซึ่งในกรณีที่ผู้ป่วยมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็ง เราจึงแนะนำให้ผู้ป่วยทำการเจาะชิ้นเนื้อเพื่อส่งตรวจที่เรียกว่า core needle biopsy ครับ หลังจากที่ทำการเจาะชิ้นเนื้อเพื่อการส่งตรวจเราได้ทราบผลว่าก้อนที่พบเป็นมะเร็งจริงๆ เราได้นัดผู้ป่วยเข้ามาเพื่อคุยและแนะนำเรื่องผลการตรวจ เราต้องมีการประเมินสภาพจิตใจของผู้ป่วยว่าพร้อมที่จะรับข่าวร้ายได้มากน้อยเพียงไหน เราได้แนะนำเรื่องแผนการรักษาผู้ป่วยในผู้ป่วยรายนี้เริ่มต้นด้วยการรักษาด้วยการผ่าตัด ในการผ่าตัดเราได้แนะนำทางเลือกให้ผู้ป่วยว่าจะทำการผ่าตัดแบบสงวนเต้า หรือทำการผ่าตัดเพื่อเอาเต้านมข้างที่เป็นมะเร็งออกทั้งหมด ข้อดีของการผ่าตัดแบบสงวนเต้าคือประโยชน์เรื่องความสวยงาม ผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องตัดเอาเต้านมออก ขนาดแผลเล็กกว่า การฟื้นตัวของผู้ป่วยรวดเร็วกว่า ไม่จำเป็นจะต้องมีการวางสายระบาย เพราะฉะนั้นผู้ป่วยจะนอนโรงพยาบาลหลังผ่าตัดระยะเวลาที่สั้นกว่าในกรณีที่ตัวมะเร็งเป็นไม่เยอะ ถ้า เลือกการรักษาแบบตัดเอาเต้านมออกทั้งหมดอาจจะไม่จำเป็นต้องฉายแสงแต่ในกรณีที่เลือกการผ่าตัดแบบสงวนเต้าผู้ป่วยต้องมีการฉายแสงร่วมด้วยทุกราย ในการผ่าตัดผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้วิธีการดมยาสลบนะครับการผ่าตัดของผู้ป่วยจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือการผ่าตัดตรงส่วนที่เป็นก้อนมะเร็งที่เต้านมและการผ่าตัดบริเวณต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้นะครับการผ่าตัดตรงส่วนก้อนบริเวณที่เต้านมเนี่ยเราจำเป็นจะต้องผ่าตัดเพื่อให้ได้ตัวก้อนออกมาส่งตรวจและตัวขอบของตัวชิ้นเนื้อที่ส่งตรวจเนี่ยต้องห่างจากตัวก้อนอย่างน้อยประมาณหนึ่งเซนโดยเราจะต้องทำการผ่าตัดให้ครอบคลุมถึงแผลที่เราได้ทำการเจาะชิ้นเนื้อส่งตรวจไปด้วยนะครับซึ่งถ้าขนาดตัวก้อนมีขนาดเล็กเนี่ยก็จะทำให้รูปทรงของเต้านมไม่มีการผิดรูปและยังรักษาความสวยงามไว้ได้ส่วนการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เนี่ยการผ่าตัดเอาไปตรวจแค่บางส่วนเนี่ยได้ประโยชน์เป็นอย่างมากและก็สามารถลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดได้ค่อนข้างเยอะยกตัวอย่างเช่นลดเรื่องผู้ป่วยมีภาวะไหลติดหลังการผ่าตัดลดเรื่องการมีน้ำค้างใต้ผิวหนังหลังการผ่าตัดการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้จะมีความซับซ้อนมากกว่าในการผ่าตัดเราจะทำการฉีดสีเข้าไปที่บริเวณรอบๆตัวก้อนมะเร็งแต่ก็รอระยะเวลาให้ตัวสีมันกระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองที่เป็นต่อมน้ำเหลืองที่เราสันนิษฐานว่าจะมีมะเร็งกระจายไปเป็นต่อมแรกๆหลังจากที่ระยะเวลาเหมาะสมเพียงพอเราจะทำการผ่าตัดแล้วก็หาต่อมน้ำเหลืองที่พบว่ามีการติดสีเพื่อที่จะทำการตัดและส่งตรวจการส่งตรวจเป็นการส่งตรวจชนิดพิเศษที่เราเรียกว่า frozen section ซึ่งจะสามารถทำให้เราทราบผลว่าต่อมน้ำเหลืองนั้นมีการกระจายของมะเร็งไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือยังซึ่งผลสามารถรู้ได้ภายใน สามสิบ นาทีเราก็จะทราบว่าผู้ป่วยมีการกระจายของมะเร็งไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือยังแต่ในผู้ป่วยรายนี้เราพบว่าไม่มีการกระจายของมะเร็งไปที่ต่อมน้ำเหลืองเลยจากการตรวจต่อมน้ำเหลืองทั้งสามต่อมครับ
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเลยนี่เป็นคนกลัวมากแต่ไม่เจ็บเลยไม่มีอาการเจ็บเลยค่ะแต่ก็เครียดเนาะเรื่องที่ว่าโรคนี้นะเราก็คิดมากนะ แต่มาคุยกับคุณหมอคุณหมอไม่ต้องกลัวรักษาหายแบบเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วก็คลายกังวลไปหน่อยนึงขอให้ได้ผ่าได้รักษา พอได้ผ่าเราก็สบายใจขึ้นเยอะ ต้องไปหาหมออายุรกรรม ไม่ทราบว่าต้องฉายแสงหรืออะไรเคมีบำบัดหรือเปล่าเห็นคุณหมอบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
หลังจากผ่าตัดผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเพื่อพักฟื้นเพียงสองวันผู้ป่วยก็สามารถกลับไปดูแลตัวเองต่อที่บ้านได้เราได้มีการนัดผู้ป่วยเพื่อที่จะประเมินแผลหนึ่งสัปดาห์ก็พบว่าแผลหายค่อนข้างดีไม่มีภาวะติดเชื้อบริเวณแผลผ่าตัดผู้ป่วยยังคงต้องทำการรักษาด้วยวิธีการฉายแสงต่อ แนะนำให้ผู้ป่วยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรง ไม่แนะนำให้จำกัดอาหารหรือหลีกเลี่ยงการทานอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารกลุ่มโปรตีน แนะนำให้ผู้ป่วยทานในปริมาณที่เพียงพอ หลังจากที่ผู้ป่วยเสร็จสิ้นการรักษาแล้ว ผู้ป่วยยังคงสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ เพียงแต่มีข้อแนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการใช้งานแขนข้างที่ทำการผ่าตัด ไม่ควรยกของหนักมากเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้มีโอกาสภาวะระบบน้ำเหลืองของแขนข้างนั้นมีการอุดตัน ทำให้เกิดแขนบวมได้ ซึ่งพบได้น้อยด้วยการผ่าตัดแบบสงวนเต้า
ก็ใช้แบบปกติค่ะ แต่ก็คอยระวังว่าแขนเราจะยึดหรือไม่ไม่มีอาการ เราก็ระวังนิดหน่อยค่ะ ประทับใจทุกคนเลยค่ะ ให้กำลังใจดี ให้เราสบายใจทุกคน แม้กระทั่งหมอแล้วก็คนข้างๆ พยาบาลทุกคนเลยค่ะ ถ้าเกิดตรวจเจอหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะ ให้สบายใจได้ถ้าคุณหมอการันตี เพราะตอนแรกครั้งแรกเราก็กลัวมาก วิตกมากเครียดมากเลย แต่คุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องกลัวรักษาหาย เพราะเราเจอขั้นแรกใช่ไหม แล้วก็พอได้รับการผ่าตัดเราก็สบายใจขึ้น